หมาเฝ้าบ้านแมวผม ultimate ใส่เข้าไป1ที13 ล้าน สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมอีโกคัสกิคนเดิมคนนี้นะจ๊ะโอ้โห ผมบอกเลยนะครับการเล่นศึกดวลมันยังเบเบไปนะครับถ้าเราจะมาเปรียบเทียบกับ rank ในเซิร์ฟของตัวเองนั่นเองครับมันเดือดขนาดไหนเดี๋ยวผมจะเปิดผลต่อสู้ให้ดูครับนี่มันเดือดถึงขนาดนี้เลยครับมีการตีขึ้นตีลงตีลงตีขึ้นตีชนะตีแพ้ป้องกันป้องกันชนะแพ้แพ้ป้องกันโอ้โหเพื่อแย่งชิงที่5กับที่4กันนะครับซึ่งในตอนนี้ผมก็มาเป็นอันดับที่4เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคก่อนที่เราจะไปชมคอนเทนต์หลักของเรานั่นก็คือภาคนะครับในการชิงอันดับที่5กับอันดับที่4ในวันนี้กันนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยนะครับและอย่าลืมที่จะคอมเมนต์นะครับสามารถแชร์เรื่องราวต่างๆได้นะครับผม
A few moments later.
มาดูรอบแรกกันเลยดีกว่าครับว่ามันเดือดขนาดไหน ตอนนี้นะครับตอนที่ผมตีเขาคืนนะครับนี่จริงๆผมถูกตีนะแล้วก็ต่ำลงมาแล้วตอนนี้ผมก็ได้ตีคืนเนาะสำหรับการตีคืนในรอบแรกนะผมก็แพ้เขาไปเพราะว่ารู้สึกจะเป็นเกี่ยวกับตัวละครเราไม่สามารถ stun ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวละครของผมนะครับถ้าเกิด stun เจนอสได้อีกฝ่ายคือแพ้ทันทีนะครับคราวนี้จักรพรรดิเด็กผม ulti เข้าไปป้าไม่ติด stun นะครับก็เลยแพ้ไปนะครับเพราะว่า ultimate ของอีกฝ่ายนะครับ ultimate สวนกลับคืนมาปุ้มผมตายไปทั้ง2ตัวโอ้โหโคตรแรง และคราวนี้นะครับผมก็เลยเปลี่ยนนะครับ position จริงๆผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะใช้ position เดิมนะครับแล้วก็ทำให้จักรพรรดิเด็กนะครับติด stun นั่นเองครับมาผมก็เลยชนะในรอบนี้เนาะกดเข้าไปคราวนี้นะครับจักรพรรดิเด็กของผมนะครับ ultimate skill ใส่เจ้าแถวหน้าทั้งหมดและทำให้เจนอสนะครับของอีกฝ่ายติด stun จัดไปโอ้โหเจนอสติด stun ไป1ทีนะครับแล้วก็ตามด้วยหมาเฝ้าบ้านแมนของอีกฝ่าย ultimate skill เข้ามาปั๊ม33 ล้าน 9แล้วก็ตามด้วยยุง ultimate skill ใส่นกฟีนิกซ์นะครับ5ล้านแล้วตามด้วยหมาเฝ้าบ้านแมวของผมอัดเข้าไปข้างหน้า1ทีเข้าไป5ล้าน5แล้วตามด้วยยุงของผมนะครับ ultimate skill ใส่เกียโลเกียโร่เข้าไป4ล้านของดาร์คชายอัดเข้ามา1ทีโจมตีจากนกฟีนิกซ์ใส่เข้าไปถูกเมลสกัดตบเข้ามา1ทีเท้าส้นบาทาใส่ เจนอสจิ้มไปอีก1ทีนะครับแล้วก็ไล่โจมตีจากยุงของผมตามด้วยจักรพรรดิเด็กของผมสัตว์หน้าไปแถวหน้าอีกหนึ่งรอบนะครับ ultimate skill สวนเข้าไปบามโอ้โห ตายไป1ตัวนะครับแล้วไล่โจมตี1ครั้งนี้ ultimate skill ของอีกฝ่ายนะครับสวนกลับคืนมาทีมของผมตายหรือเปล่าไม่มีตัวไหนตายเลยสักตัวคราวนี้หมาเฝ้าบ้านแมนของอีกฝ่ายอัดเข้ามา3ล้านโอ้โหถือว่าเบามาก ultimate skill ของหมาเฝ้าบ้านแมนผมสวนกลับคืนไปในพี่2ล้าน9แล้วตามด้วยยุงไล่โจมตี1ครั้งยุงของผมนะครับ ultimate skill ใส่หมาเฝ้าบ้านแมนของอีกฝ่ายเสียบเข้าไป1ที3ล้าน7โอ้โหมาของอีกฝ่ายถึงว่าอึดมาก ultimate skill ของนกฟีนิกซ์แมนผมสวนกลับไปอีก1ทีปั๊ม2ล้าน8นะครับแล้วก็ไล่โจมตีอีก1ครั้ง โอ้โห ผมบอกเลยชนะได้อย่างง่ายดายแน่นอนไล่โจมตีอีกหนึ่งครั้งยังติดไม่ย่อท้ออยู่คราวนี้โจมตีจากเกียร์โลเพ่งเล็งเข้าไปไล่โจมตีจากยุงนะครับ2ครั้งบ้ามติดไม่ย่อท้อหนึ่งครั้งแล้วก็ไม่มีการไล่โจมตีนะครับแต่ว่าจักรพรรดิเด็กก็จะปิดฉากไปหนึ่งที่ป้ามปิดฉากหรือเปล่าติด stun ไปหนึ่งครั้งแล้วก็ไล่โจมตีจากยุงเพื่อปิดฉากอย่างแน่นอนจับเรียบร้อยนี่ผมก็ขึ้นมาอันดับที่5และคราวนี้นะครับเขาก็จะมาตีสวนผมคืนนี่เห็นไหมเดี๋ยวให้ดูเลยนี่ครับเขาไม่ตีสวนแพ้ ก็คือผมชนะเขานะแล้วเขาก็มาตีผมลงอีกแล้วผมก็ไปตีเขาขึ้นมาอีกนะ <laughs> โอ้โหตีกันมันเลยแล้วคราวนี้เขาไม่ได้ตีแล้วและคราวนี้ผมขึ้นมาอันดับที่5ใช่ไหมแล้วผมอ่ะก็จะพยายามขึ้นอันดับ4อันดับ3อันดับ2ให้ได้นี่เห็นไหมคุณโคไซตัสนี่เขาก็มาสู้อีกรอบนะแล้วเขาก็แพ้ไปแต่ว่าคุณคนจีนอ่ะเขามาตีผมลงนี่เราไปดูเลยนะครับว่าเขาตีผมลงได้ยังไงเนาะสำหรับของอีกฝ่ายนะครับ เร็วมากเลยนะเจนอสเขา ultimate skill สวนเข้ามาของเจนอส ultimate skill ใส่ผมหนึ่งทีป้ามเข้าไป17ล้านยุงผมตายไม่เหลือรอดเลย ultimate skill ของหมาพ่อบ้านแมนสวนเข้าไป8ล้าน6นะครับข่าวหน้าเขาตายไป2ตัวยุง ultimate skill สวนกลับมาหนึ่งทีใส่โกเคสึค่อนข้างรุนแรงแล้วคราวนี้นกฟีนิกซ์ของผม ultimate skill สวนกลับไปหนึ่งที จ้าบใส่เข้าไป4ล้านโอ้โหคราวนี้อีกฝ่ายนะครับต่อยกลับมาหนึ่งทีเพราะว่าไม่มีบล็อกลูกไฟแล้วก็ต่อยคืนมาจากดาร์กชัยและก็จิ้มของเกโลเกโลไม่ใช่จิ้ม ultimate skill นะคิวบิกพังทลายแล้วก็ตามด้วยหมัด ulti ของอาชูล่าเพื่อฮิวเรื่องของผมแล้วอีกฝ่ายนะครับกลับมาถึง turn เจนอต ultimate skill เพื่อให้ผมตายทั้งทีมบ้ามโอ้โหแต่ว่าตายแค่นกฟีนิกซ์นะครับแต่ว่ายังมีติดไม่ดับแล้วก็หมาเฝ้าบ้านแมนติดไม่ย่อทอนะ ultimate skill สวนกลับไปหนึ่งที2ล้าน3โอ้โหอีกฝ่ายนะครับเกือบตายและคราวนี้ยุงของอีกฝ่าย ultimate skill ใส่ ของผมโอ้โห5ล้าน1ตามด้วยนกฟีนิกซ์ของผมนะสวนกลับไปใส่แถวหลังหนึ่งทีจิ้มเข้าไป2ล้าน2แล้วก็ตามด้วยดาร์กชายนะครับทุ่มโล่เข้ามาใส่ด้วงนะครับแล้วก็ติดกระดูกแดงไปไล่โจมตีจากยุงอีกหนึ่งทีหมาเฝ้าบ้านแม่ผมยังอยู่ได้อาชุล่าหมัดฮุกสวนเข้าไปหนึ่งทีครับอีกฝ่ายนะครับติดไม่ดับแล้วก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาที่ยิงเข้าไปใส่ผม ตั้งเข้าไป4ล้าน2หมาเฝ้าบ้านแม่ผมตายไล่โจมตีจากยุงอีกหนึ่งทีและก็เป็นที่เรียบร้อยดูแล้วก็น่าจะแพ้ครับนี่ซึ่งรอบนี้นะครับผมแพ้นะแล้วก็ผมก็หาวิธีที่จะทำให้ผมชนะเนาะนี่ผมก็ตีปุ๊บแล้วผมก็ไปตีหลายรอบมากเลยนะแบบพยายามเปลี่ยนตัวละครนู่นนี่นั่นและสุดท้ายนะครับผมก็ชนะเขาขึ้นมาได้ด้วยการจัดตัวละครแบบนี้นะครับก็คือเอาจักรพรรดิเด็กนะครับยืนตรงกลางแล้วก็ stun เหมือนเดิมเลยครับ ultimate skill ของจักรพรรดิเด็กนะครับใส่เข้าไปหนึ่งทีบ้ามติด stun นะครับแล้วก็ตามด้วย หมาเฝ้าบ้านแมวผม ultimate ใส่เข้าไป1ที13 ล้านโอ้โหอย่างแรงและตามด้วยยุงของผม ultimate skill สวนใส่โบลอสโอ้โห4ล้าน7ตามด้วยยุงของอีกฝ่าย ultimate skill เข้ามาใส่นกฟีนิกซ์ของผมบอกว่าเฉยๆจ้าเฉยๆจ้าตามด้วยนกฟีนิกซ์นะครับผงลูกไฟใส่แถวหลัง1ที2ล้าน3นะครับและก็แทงท็อปมาสเตอร์ของอีกฝ่าย ultimate skill เข้ามา1ล้าน9โอ้โหบอกว่าเบามากสับเท้าไป1ที ต่อยกลับคืนมาจากด้านชายแล้วก็จิ้ม1ทีนะครับใส่แทงท็อปมาสเตอร์ไล่โจมตีจากยุงอีก1ครั้งโอ้โหโล่แตก ไม่แตกเฉย
Yeah, boy.
คราวนี้ ultimate skill ของผมนะครับก็ยัดเข้าไปใส่หน้า1ทีนะครับโอ้โหเข้าไป650,000โล่หายแล้วก็ไล่โจมตีจากยุงอีกหนึ่งทีเจนอตฟื้นจากความตาย ultimate skill สวนกลับมา1ครั้งปังทีมผมไม่น่าจะตายโอ้โหไม่ตายเลยสักตัวคราวนี้ไล่โจมตีมาตายอย่างแน่นอนแล้วครับแล้วก็ ultimate skill ของหมาเฝ้าบ้านแมนสวนกลับไป1ทีไล่โจมตีจากยุงอีกทีไหมไล่โจมตีโอ้โหลงไปนอนกับพื้น ultimate skill ของผมสวนกลับพื้นไปนะครับ และ ultimate skill ของอีกฝ่าย ultimate skill สวนกลับมาโอ้โห5ล้าน2ตายไป1ตัวแล้วก็นกฟีนิกซ์แมนนะครับ ultimate skill สวนกลับมา1ทีปั๊ม2ล้าน4แล้วก็ไล่โจมตีจากจุงของผมอีก1ครั้ง1ล้าน1ตามโดยดาร์กชายนะครับต่อยธรรมดาเข้ามาเพราะว่าไม่มี ultimate skill แล้วไล่โจมตีจากยุงอีก1ที2ล้าน1โอ้โหโคตรแรงคราวนี้ของผมจิ้มไป1ทีนะครับแล้วก็ยุงไล่โจมตี1 2ครั้งปั๊มเข้าไป1ล้าน1แล้วก็ไล่โจมตี1ครั้งปังเข้าไป1ล้าน8คราวนี้ ultimate skill ของหมาเฝ้าบ้านแมงของผมจะเบาลงแล้วนะบ้ามขนาดเบาลงยัง2ล้าน6นะโอ้โหสิวๆเลย ultimate skill ไล่โจมตีมา1ครั้งติดไม้ย่อท้อและยุงของผม ultimate skill สวนกลับคืนไปปั๊มคราวนี้ยุงของอีกฝ่ายก็ติดไฟตายเป็นที่เรียบร้อยผมก็ขึ้นมาอันดับ5นะครับ สำหรับอันดับที่4นะครับนี่ผมก็กดเข้าไปดูเลยผมไม่ได้เปลี่ยน line up เลยนะครับตำแหน่งก็เหมือนเดิมนะครับคราวนี้จักรพรรดิเด็กของผมนะ ultimate skill ใส่แถวหน้าเหมือนเดิมก่อนครับจัดเข้าไป1ทีสับเข้าไปปั๊มโอ้โหเกียโรติด stun นะครับแล้วก็ตามด้วย ultimate skill ของหมาเฝ้าบ้านแมนสับเข้าหน้าไปหนึ่งทีปั๊มเข้าไป9ล้าน3แสนแล้วก็ตามด้วยยุง ultimate skill ใส่เจ้ากาโลนะครับ ultimate skill สวนเข้าไปหนึ่งที5ล้าน1แต่กาโลยังยืนอยู่ได้คราวนี้หมาเฝ้าบ้านแมนเขาสวนขึ้นมาบ้า5ล้าน5นะครับแล้วก็ตามด้วยยุงของอีฝ่าย ultimate skill ใส่หมาเฝ้าบ้านแมนมีเลิศ passive เข้ามา6ล้าน1แรงที่สุดของที่สุดเลยครับในแบบคนที่ผมเคยสู้มานะสับเข้ามาจากกาโลนะครับแล้วก็ตามด้วยส้นเท้านะครับสวนเข้าไปของโฟกัสจิ้มไปหนึ่งทีไล่โจมตีจากยุงหนึ่งครั้งใส่หมาเฝ้าบ้านแมนเขาเข้าไป1ล้าน4แสนคราวนี้จักรพรรดิเด็กของผม ultimate skill ใส่แถวหน้าหนึ่งที่ปามติด stun เหมือนเดิมครับและก็ติดบทขยี้ทั้งหมด3ตัวไล่โจมตีจากยุงหนึ่งทีคราวนี้หมาเฝ้าบ้านแมนของผมได้ ultimate skill อย่างแน่นอนครับสับเข้าไปหนึ่งทีปามเข้าไป12ล้านโอ้โหยังแรงเหมือนเคยแล้วก็ตามด้วยยุง ultimate skill นะครับของผมใส่เข้าไปหนึ่งที จิ้มไปหนึ่งครั้ง4ล้าน3แสนโอ้โห แรงซาด ultimate skill ของหมาเฝ้าบ้านแมนเขาสวนมา2ล้าน1ถือว่าเบามากแล้วก็ไล่โจมตีอย่างยุง1,400,000นะครับแล้วก็ยุง ultimate skill ใส่หมาเฝ้าบ้านแมนผมโอ้โหหมาเฝ้าบ้านแมนผมลงไปที่เรียบร้อยแล้วก็ ultimate skill เลิศ passive มา3,700,000แล้วก็ไล่โจมตีจากยุง1ทีโอ้ยุงผมยังถึกอยู่แล้ว ultimate skill ของนกฟีนิกซ์สวนเข้าไปนะครับ3,800,000แล้วก็ไล่โจมตีจากยุงของผมอีกหนึ่งที่คราวนี้โบลอสของอีกฝ่ายนะครับ ultimate skill สวนกลับมาใส่นกฟีนิกซ์นกฟีนิกซ์แมนผมบอกโอ้โหโคตรสิวเลยจังหวะนี้ก็ไล่โจมตีจากยุงเพิ่มอีกหนึ่งครั้งผมบอกว่าโอ้โหตายเกิดใหม่ได้เรื่อยๆจ้าแล้วก็ไล่โจมตีจากยุงอีกหนึ่งทีโอ้โหยุงของผมยังอึดอยู่คราวนี้สับเท้าไปหนึ่งทีไล่โจมตีอีกหนึ่งครั้งคราวนี้จิ้มไปอีกหนึ่งทีไล่โจมตีอีกหนึ่งครั้งจากยุง ปาบแล้วก็ตายเป็นที่เรียบร้อยคราวนี้จักรพรรดิเด็ก ultimate skill ใส่เข้าไปอีกหนึ่งทีป้าโมโหติด stun รัวๆสำหรับเกียร์โลไม่ต้องทำอะไรกันแล้วจังหวะนี้สับเข้าไปหนึ่งที1,200,000แล้วก็ยุง ultimate skill ใส่เจ้ากาโลเข้าไป3ล้าน6นอนเม่งเท่งไปที่เรียบร้อย ultimate skill ของยุงเขาสวนเข้ามา6ล้าน6โคตรแรงนะครับแล้วก็ตามด้วยหมัดโกเคสึสวนไปหนึ่งทีไล่โจมตีจากยุงอีกหนึ่งครั้งใส่โกเคสึผมโอ้โหยังยืนอยู่ได้เข้าไป1ล้าน1คราวนี้นกฟีนิกซ์แมนของผมมาละ ultimate skill ใส่แถวหลังเข้าไป1ที1,600,000นะครับแล้วก็ไล่โจมตีจากยุงอีกหนึ่งครั้งคราวนี้โบลอสของอีกฝ่าย ultimate skill สวนใส่เข้ามาใส่ นกฟีนิกซ์โอ้โหนกฟีนิกซ์ตายไปที่เรียบร้อยแต่ว่าทำงานได้ดีมากแล้วหนูคราวนี้ได้โจมตีจากยุงอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็จิ้มจากเกียโลเกโลไล่โจมตีจากยุงอีกหนึ่งที่สับเข้าไป1,500,000ยุงปิดฉากโกเคสึ ปิว เรียบร้อยครับผมก็ขึ้นมาอันดับ4เป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับวันนี้นะครับอีโกคาสกิคนเดิมคนนี้ก็ได้มาพากย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับศึกดวล rank นะครับหรือว่าเรียกง่ายๆว่าลานประลอง rank นั่นเอง ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าหมาเฝ้าบ้านแมนผมโคตรแบกเลยนะครับ และ <laughs> ก็ตามด้วยยุงนะครับเป็นอันดับรองและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเจ้านกฟีนิกซ์และที่ขาดไม่ได้สุดๆเลยก็คือจักรพรรดิเด็กนั่นเองนะครับที่ทำให้หมาเฝ้าบ้านแมนผม damage แรงขนาดนั้นนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับพี่โกคาสกิคนเดิมคนนี้ที่ได้พากย์ศึกดวล rank เข้าไปนะครับก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม